สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ มาสีข้าวนะครับ เป็นโรงสี ขนาดเล็กนะครับเอาไว้สีกินเองนะครับ มาดูขั้นตอนเลยนะครับก่อนที่ผมจะสีข้าวผมก็เตรียม อุปกรณ์พวกถังรอง ข้าว แล้วก็ชุด ถุงปุ๋ยใส่รำนะครับ ตอนนี้ผมกำลังตักข้าวเปลือกนะครับ ใส่ในโรงสีนะครับ ให้ใส่ในที่ตักที่ใส่ข้าวเปลือก นี่ครับ นี่ผมก็เปิดเครื่องแล้ว อันนี้ผมต้องรองชุดแรกมันจะมีพวก ข้าวเปลือกอะไรแบบนี้ข้าวสาร ข้าวเปลือกมาปนกับข้าวสารนะครับ นี่เราก็รองผมก็รองไว้ พอมันหายแล้วเราก็ไม่ต้องรองเพื่อที่จะแยกเพื่อที่จะ เอาไปเท สีใหม่อีกรอบนะครับให้มัน ไม่มีข้าวเปลือก นี่ผมก็เทผมก็ตักใส่ สิ่งที่เราจะได้ในการ มีโรงสี เล็กของเราเองก็คือเราได้ข้าวให้ไก่ด้วยนะครับ ได้รำเอาไว้ทำอย่างอื่นให้ปลาก็ได้ให้อะไรก็ได้เอาไปเลี้ยงพวก สัตว์ครัวเรือนหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรประมาณนี้ วันนี้ผมก็ได้สีข้าวประมาณ3ถุงปุ๋ยนะครับ ใช้เวลาก็ประมาณ ชั่วโมงไม่เกินนี้ครับไม่เกินชั่วโมงครึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ สี วิธีสีของผมก็คือปล่อย ข้าวให้ลงน้อยๆเพื่อที่จะ ไม่ให้มันลงมาเยอะ ถ้ามันลงมาเยอะแล้ว มันไม่ค่อยคัดแยก เม็ดหักเม็ดอะไรนะครับ อันนี้เราต้อง เป็นผู้ชำนาญงานถึงค่อยๆปรับ ลงประมาณนี้คือพอดีนะ ถ้าปล่อยลงมากมันจะ กองอันนี้ผมก็เป็นรำนะครับที่ออกขาวๆนี่คือเราต้องเอาถุงปุ๋ยมาใส่รำนี่ผมก็ขยับให้มันพ่นดีๆพ่นสวยๆถ้าพ่นไม่สวยมันจะขึ้นมาในทางนี้ด้วยนะครับถ้าเต็มอะไรอย่างเงี้ย นี่ผมยืนดูก่อน ยืนดู นี่ก็โอเคแล้ว ตรงนั้นเราก็ต้องตักใส่เรื่อยๆนะครับนี่ผมเตรียมถุงปุ๋ยไว้ใส่ พวกรำนะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ให้ไก่อยู่สวนยางและไก่เลี้ยง รำนี้ก็มีประโยชน์มากครับ ไอ้ถังสีขาวคือ เม็ดหักประมาณเบอร์2นะครับ ก็คือ จะหุงกินก็ได้ไม่หุงกินก็ได้แต่ผมทำแบบนี้ก็คือไม่ต้องหุงนะครับเพราะว่ามันแยกกันแล้ว นี่ครับเม็ดสวยๆก็จะอยู่ด้านบน อันนี้กระบะใส่ ข้าวสารไอ้ข้าวเปลือก ก็ประมาณนี้กำลังพอดีนะครับ เม็ดหักๆมันก็จะหล่นไปข้างล่างนะ อันนี้ตัวแยกตัวที่2ก็ แบบนี้ก็ไม่ต้องกินแล้วครับหรือใครจะกินแล้วผมก็ทำให้พอดีมันจะมาเม็ดสวยๆนี่ก็ประมาณนี้ สวยๆอย่างนี้ ไว้หุงกิน ค่อยไป คัดแยกอีกที มีเม็ดสำหรับข้าวไก่นะว่าจะซื้อไก่แจ้มาเลี้ยง ให้มันกินข้าวแบบนี้ส่วนตัวนี้รำนะครับมันออกช่องนี้ ผมก็ใส่ปุ๋ยถุงปุ๋ย นี่ ควรมีติดบ้านไว้นะครับคนที่ชอบเลี้ยงพวก สัตว์เป็ดไก่อะไรประมาณนี้เลี้ยงเป็ดไก่ อันนี้ผมเปลี่ยนถังนะครับใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ตักใส่เหมือนเดิมเพราะว่า เอาไว้ใส่ ฝั่งถังสีขาวมันจะเต็ม มันไม่มีถังเปลี่ยน มีประโยชน์มากครับ ในการ มีโรงสีตัวเอง เราไม่ต้องไปพึ่งพาเขารอเขา อยากสีเวลาไหนเราก็เอามาสี นี่ผมเปลี่ยนถุงนะครับไปเปลี่ยน ถุงปุ๋ยนั่นแหละ พอมันเต็มผมก็ดึงออก แล้วก็ใส่อันใหม่เข้าไปนะ เป็นถุงปุ๋ยยูเรีย ตรากระต่ายสีฟ้านะครับ เอาไว้ใส่ แต่ก่อนเคยโยนให้พวกปลาปลาเขากินอยู่นะครับพวกรำอะไรเนี่ย ในถุงปุ๋ยสีขาวก็เริ่มเยอะแล้วครับ ก็ต้องเปลี่ยนถุง ให้ดู เม็ดข้าว สวยนะครับเม็ดข้าวสวย เดี๋ยวผมก็เทเลยครับ เทลงกระบะ ตักไปหนึ่งถุงปุ๋ย ตักไปถุงปุ๋ยหนึ่งแล้ว เอาไปยกมา ก็เป็น โรงสีไว้ข้างๆเล้ายุ้งฉางนะครับ ข้างยุ้งฉาง แกะแล้วค่อยๆเติม ถ้าปล่อยให้ขาดมันจะ มีเม็ดข้าวเราต้อง คัดแยกอีกวุ่นวายเราอย่าให้มันขาดในกระบะ วิธีสีข้าว ดูพวกรำด้วยต้องดูตลอดครับต้องดูตลอด ตักใส่ให้เต็มอย่าล้นอย่าให้หกเพราะถ้าหกถ้าเราสะสมไปเยอะๆมันก็ขาดถ้า นะครับต้องระมัดระวัง แล้วถ้าใครไม่เสียดายก็ มันหกก็ได้แต่ผมเสียดาย ถังสีขาวก็ใกล้จะเต็มแล้วครับเดี๋ยวผมก็ เปลี่ยนเป็นถังสีแดง นี่เริ่มเยอะแล้ว ก็เปลี่ยนถังสีแดงใส่แบบนี้เลย ผมก็ ข้าวที่หักเยอะผมก็ใส่ ถุงปุ๋ยไว้ แบบนี้ เทเอาไว้ก็ปุ๋ยสะสมไว้เยอะเอาไว้ให้ไก่ ไก่ลูกอ่อนอะไรเงี้ย หรือขายก็ได้แล้วแต่ นี่ผมเสร็จแล้วครับ
นี่ก็เสร็จแล้วนะครับ
แม่มาช่วย
ได้
นี่เทใส่ปุ๋ย
สิ่งที่ได้นะครับก็คือรำ
เสร็จ ก็ผมยก ไปเข้าบ้านแล้วครับ
ข้าวเม็ดที่หักแล้วก็ข้าวไก่
1ถุงปุ๋ยอันนี้ก็เหลือ
รำได้2 ปุ๋ย
รำก็เต็มพอดี
โอเคครับ